ลามาเจอกันจริงๆอ่ะมันจะมันจะคน feel คนละ feeling คนละอารมณ์ เพราะฉะนั้นน่ะ อันเนี้ยก็เลยออกปากไว้ก่อนว่าเฮ้ยเอ่อใจเย็นนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวบางทีเจอหน้าจอกับเวลาคุยดิวตรงอ่ะมันจะคนละอารมณ์กันประมาณเนี้ยโอเคไหมเอาล่ะเข้าประเด็น
โอเคค่ะ
โอเคเข้าประเด็นเราใช้ดีอะไรล่ะ
ใช้เดี๋ยวหนูขอขออนุญาตเปิดก่อนหนูก็เนี่ยหนูเปิดเข้ามาใน
โอเค
TikTok อ่ะเนี่ยก็มีอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยติดตามจริงอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวขออ่ะออกก่อน
อ่านั้นบอกความเป็นคอรสอหน่อยสิว่าอะไรก็อะไรที่เราแบบว่าเฮ้ยมันนี่นี่นี่คือนิยามของเราที่เราเราปังเราโดนเราใช่
เข้าใจใช่ไหมเออ
อะไรที่เป็น
คือ
เออเชิญครับ
หนูอ่ะก็เพิ่งแบบหนูก็ติดตามได้ประมาณสักพักนึงแล้วใช่ไหม